เกิดอุบัติเหตุรถบัสมอดังในจังหวัดชลบุรีนำนักศึกษากว่า เจ็ดสิบ คนกลับจากดูงานพุ่งชนท้ายรถบัสอีกคันขณะจอดจ่ายเงินด่านเก็บเงินบนมอเตอร์เวย์เจ็บ สี่สิบเอ็ด รายเสียชีวิต หนึ่ง ศพ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกแปด มีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบัสชนท้ายกันบริเวณด่านเก็บเงินบางพระพื้นที่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายหลังรับแจ้งรีบไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรม ในที่เกิดเหตุพบรถบัสมหาวิทยาลัยบูรพาชนท้ายกันจำนวนสองคันจากการตรวจสอบรถบัสคันที่ถูกชนทะเบียน สี่ศูนย์ศูนย์หกเก้าแปด ชลบุรีบรรทุกนักศึกษามา สามสิบห้า คน และอีกคันเป็นคันที่ชนท้ายทะเบียน สี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้าเจ็ด มาอีก สามสิบห้า คน รวม เจ็ดสิบ คน มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบเอ็ด รายแยกเป็นนักศึกษาหญิง สามสิบหก รายและนักศึกษาชาย ห้า รายได้รับบาดเจ็บเจ็บปวดตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นจึงนำคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลชลบุรี จากการตรวจสอบหน้ารถยังพบนายสุชาติอายุ ห้าสิบห้า ปีคนขับรถบัสคันที่ชนท้ายถูกคอนโซล และพวงมาลัยรถบีบอัดลำตัวอยู่ในอาการสาหัสกู้ภัยจึงได้ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนำตัวออกจากรถลงมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากการสอบถามนายสนธยาคนขับรถบัสที่ถูกชนท้ายเปิดเผยว่าตน และรถบัสคันที่ชนท้ายได้นำนักศึกษาไปดูงานในพื้นที่จังหวัดระยองมีนักศึกษาสองคันรวมประมาณ เจ็ดสิบ คน และกำลังจะกลับมหาวิทยาลัยบูรพาจนมาถึงที่เกิดเหตุตน กำลังจ่ายเงินที่ด่านเก็บเงินซึ่งรถบัสคันหลังได้แจ้งว่ารถเบรกแข็งเบรกไม่อยู่จากนั้นก็พุ่งชนท้ายเต็มแรงซึ่งตนก็ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไร ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม และสอบสวนคนขับรถบัสและพยานอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป